มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู่ผู้สู่คนเบลเยียมสวีเดนอิตาลีเกาหลีฮ่องกงไต้หวันเยอรมันฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่แถบฝั่งพี่น้องไทยลาวหนุ่มและสาวเขมรพม่าเขาก็ว่าสบายดีสู่คนพอกับข่อยอีกแล้วลิงเล็กมื้อนี้ลิงสิพามากินนี่พี่น้องกินยำยำมาม่ายำมาม่านี่ยำมาม่าเฮ็ดเองบ่ลิงเล็กซื้อมา ยำมาม่าก็สิเฮ็ดเองติบ่เฮ็ดดอกซื้อมาดีก่อน มีหมูยอมีขาไก่ มีปูองปูอัดก็ว่าไป ขอเดินเป็นกำลังใจลิงเล็กนำเด้อครับมาเด้อครับพี่น้องผู้ใดอยากจวดจาดน้ำลิงเล็ก ขออนุญาตใส่มือคือเก่ามีแตงมีมะระฮาวา นะขออนุญาตใส่มือคือเก่าเด้อครับคำแรกแหกมานมาเด้อ ไปกากินน้ำลิงเล็กมาโลด อืม อืม ขม อืม เจียงรส แตงพี่น้องแตง อืม ใส่มือนี่แหละ อืม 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 มะระขมๆ <laughs> สดน้ำยำ อืม สี่สิบบาทได้เนี่ย อืม มะระลูกใหญ่ เบิ่งใส่ส้อม กินข้าวผู้ดีจักบาทดู <laughs> อืม อืม เพราะสิว่ามะระแซ่บขมก็ขม เนาะ แล้วเขาว่าแซ่บนี่เขาตัวเอาแล้ว เขาว่าบักไผ่ของมันบ่วะ อืออือ มันแก่ กินคำใดก็บ่หวานกินคำใดก็ขมมะระอะ ใส่มืออีกก่อน อืม สี่สิบบาทบักหลายนะ อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย กินบ่หลาย กินส่ำอยากก็พอ สำเร็จแล้วเนาะครับเป็นกำลังใจลิงเล็กนำเด้อมื้อหน้าคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบายครับ